ตอนเช้าก็จะมีตักบาตรด้วยนะ บาตรตรงนี้ข้างหน้า นี่ นี่ก็เตรียมไว้ให้อย่างดี ดูป้ายครับก่อนเข้าตลาดก็ นี่ครับ เจลแอลกอฮอล์วางไว้ สินค้ามากมายครับอันนี้ก็จะเป็นโซน อาหารนะแบบนั่งทานนั่งนั่งทาน เดี๋ยวเดินไปดู นะครับแบบนั่งทานเรียบร้อย นะครับสวยหรูเลย อาหารและเครื่องดื่ม ช่วงนี้ก็จะเป็นโซนแบบตลาดนะ นี่ครับ ซื้อขาย ตลาดซื้อขาย ข้าวของก็มีนะ อาหารแห่ ปลาทู หมูปิ้ง เป็นถุงขนมก็มี คนเยอะมาก น่าสนใจครับพ่อค้าแม่ค้าที่จะมาขายก็เข้ามาได้เลยมีลานจอดนะ ตลาดอยู่ใกล้ กับ ศูนย์สิริกิติ์ครับติดกันเลย มีทางเชื่อมต่อกัน ว้าวข้าวถุง มีไส้อั่วด้วยนี่ มีลาบเหนือด้วย ขนม ขนมก็มี น้ำ ไข่ละมุน ข้าวไข่ย่าง อาหารดูปลาหมึกน่าทานไหม โซนของใช้ ของเบ็ดเตล็ดนะครับ ดู มาเดินชมครับ ตลาดหลังคาครับไม่เปียกฝนนะครับ ไม่เปียกฝนนี่เข้ามาเดินเดินได้ทั้งวัน หกโมง แม่ค้าก็เข้าตั้งแต่ตีห้าได้ หกโมงถึงบ่ายสามโมง มีทีมงาน จากตลาดใจดีครับมีรถเข็นให้มีโต๊ะให้พร้อม โซนของเก่า พระเครื่อง มีสินค้าพิเศษด้วย
ที่นำร่างของน้องไปพักชั่วคราวชาวบ้านเขาพูดกันมาแบบนี้เนี่ยก็เลยต้องไปถามพี่ๆของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะคุณผู้ชมว่าเอ๊ะมีหรือเปล่ากับสิ่งที่ชาวบ้านเขาพูดกันแบบนี้ไปพูดคุยกับหัวหน้าศูนย์กู้ภัยมูลนิธิส่งเสริมปักดอย ที่เขาบอกว่าที่ชาวบ้านเขาพูดกัน ช่วยเหลือวัยรุ่นที่เกิดเหตุเนี่ยอำนวยความสะดวกด้าน
สินค้ามือสองก็มีนะครับเสื้อผ้าเนี่ยเนี่ยนะ แต่ของดีนะครับ น่าเดินน่าเดินมาดูครับ เรามาถนนพระรามสี่นะครับแล้วก็ โรงงานยาสูบเลี้ยวเข้ามาได้เลย ของเล่นเด็กก็มีโอ้โหกองพเนินทึก
เรียน สะดวก
อาหารเพียบ มิสเตอร์จอร์จ ดี ไอ วาย ขายดีไก่ทอดไก่ทอดข้าวเหนียวยี่สิบบาทรอตั้งนานยังไม่ได้เลยครับนี่ แถวยาวเลย นี่รอตั้งนานแล้วยังไม่ได้ทานเลยนะเนี่ยขายดีเข้าคิวเลย ไก่ทอดข้าวเหนียวเนี่ย ครับไปเที่ยวตลาดกันครับอันนี้ตลาดอยู่ที่โรงงานยาสูบนะครับ เป็นตลาดใหญ่ตั้งนานแล้วนะครับเริ่มหกโมงเช้า ถึงสามโมงเย็นนะครับบ่ายสองบ่ายสามนะครับมาได้นะครับที่โรงงานยาสูบครับ ลานจอดรถจะดูด้านหลังครับใหญ่มากเข้ามาจอดได้นะครับพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าลูกค้า เบื้องหน้า คือศูนย์เศรษฐกิจนะครับติดกันแต่ตอนนี้ไม่มีทางข้ามไปแล้วเราต้องไปข้าม มีซอยด้านหลังครับ เชื่อมต่อกับโรงงานยาสูบถนน ครับ ข้ามไปด้านหน้าก็พระรามสี่